น้องๆหนูทอบอกมาดิ ใส่เครื่องทอดบอกยอดได้ครับผมราคาพิเศษผ่านลุงยอดขาหมูได้ครับ มีลดราคาให้ครับผม ประมาณ21 22หม้อ
21 22หม้อนะครับ
หม้อเบอร์ 60 และมันต้อง
หม้อเบอร์ 60 โอ้เดี๋ยวนะ แต่ละคนเอาไปแบบสุดๆสุดๆบอกเลย สวัสดีครับ puklak channel นะ puklak channel คลิปนี้นะครับผมอยู่ที่ ตลาด สี่แยกทศกัณฐ์นะครับนี่ทุกคนให้ดูโอ้โห เกิดอะไรขึ้นด้านหลังผมนี่ โอ้ยเอาไม่อยู่แล้วฉุดไม่อยู่จริงๆงานนี้นะครับทุกคนให้ดูแบบ ผู้คนเป็นร้อยนะครับมารอร้านนี้เลยร้านเดียวนะครับแล้วสุดยอดมากๆนี่แล้วอย่างนะตอนนี้ผมไปให้นิดนึง มีการเปลี่ยนแปลงนะครับปรับใหม่อลังการกว่าเดิมนี่ไม่ธรรมดานะครับสำหรับร้านนี้นะครับ สนับสนุนโดยยูโรเค้กอิ่มอร่อยทุกที่ทุกเวลา นี่นะครับเห็นคนมุงๆเยอะๆขนาดนี้นะจะเป็นร้านใครไปเลยไม่ได้นะครับนี่ ร้านขาหมูลุงยอดนะครับ3ขา100 fever นี่ให้ดู ไม่ได้ขิง ไม่ได้ขิงแต่ทำ10 ชั่วโมงขายชั่วโมงเดียวหมดนี่โอ้ นี่นะเอามาเติมกันแบบไม่หยุดเลย นี่นะแบบเป็นหม้อใหญ่ยักษ์เลยนะครับทุกคน โอ้นี่ทุกคนให้ดูลุงยอดเปิดให้ดูอีกที
นี่เลยเปิดหม้อนี้เลย
หม้อนี้เลย โอ้นี่นะให้ดูนะครับ
โอเคนะ
อันนี้คือ3ขา120ให้ดู
ต้องครับผม
ชัดๆโอ
ขาเน้นๆใหญ่ๆเลยครับ
้ เน้นๆใหญ่ๆบิ๊กๆใหญ่กว่านี้มีอีกไหม
ใหญ่วันนี้เจอของปู่ผมไปแล้ว ตอนนี้น่าจะหมดแล้วแหละพี่
น่าจะหมดแล้วใช่ไหม
ใช่ครับแต่น่าจะมีอีกครับพี่เดี๋ยวผมลองดูให้
นี่เดี๋ยวลองดูให้นะครับ นี่นะครับทุกคนให้ดูแบบโอ้ขายดีมากๆนะครับนี่นะ แบบลูกค้ามาแบบลุมล้อมนะครับ2 ชั่วโมงหมดเหลือเชื่อมากๆนะครับ นี่นะให้ดูกระทะดูหม้อก่อนโอ้ยอันนี้คือ ลุงยอดอันนี้หม้ออะไรเนี่ย อันนี้หม้อต้ม
หมอต้มครับ
นะนี่ให้ดูโอ้โห หม้อนี้เท่าไหร่
ราคาเหรอ
ราคา
ผมบอกตรงๆซื้อได้เพราะว่าลูกค้าเนี่ยที่ยืนอยู่นะครับผมมีปัญญาที่ซื้อได้ครับ จะบอกราคาเลย
200 200
ผมบอกขอบคุณท่านเลยครับถ้าผมไม่มีลูกค้าเนี่ยผมคงจะซื้อราคานี้ไม่ได้ครับ ไม่อยากออกสื่อครับ ร้านนี้ครับลงไปซ้ายมือ น้องๆหนูทองบอกมาได้มายัง อ๋อไม่ไม่เราใส่ไปเฉยเลย อันนี้ไทยแท้ครับใช้มือ แล้วอัตโนมัติครับ เข็นออกมาลูกไปเข็นออกมาเนาะ บอกลูกค้าด้วยใส่ถุงนี่บอกใส่ถุงไว้ พ่อค้า ครับบางหลักเชน่าผมทำเป็นร้านแล้วเนี่ยใช่ครับ มืออาชีพ ต่อไปก็มืออาชีพเหมือนกัน อนาคต
นี่นะครับอันนี้คือทอด อ๋อเราแค่ยกขึ้นมาดูว่าได้ไม่ได้ใช่ไหมลุง
แป๊บนึง
อีกแป๊บหนึ่งลุงยอดเดี๋ยวอันนี้ทอดนานไหมกระทะเนี้ย
ประมาณ20 นาที
20 นาที
โอเค
สุกเลยไม่ต้องไปยุ่งกับมัน
ไม่ต้องยุ่งกับมัน
เมื่อก่อนเราต้องคิดอย่างคลิปที่แล้วเราต้องคอย
บอกว่าถ้าสนใจกระทะทอด ผ่านขาหมูลุงยอดได้ราคาพิเศษ
ติดต่อมาหาลุงยอดเดี๋ยวเบอร์ผมทิ้งไว้ที่คอมเมนต์เหมือนเดิม
ของ ใช่ครับยี่ห้อ ฮีโร่
ฮีโร่
โอเค
นะครับนี่
จากของใจดี
แต่ของใจดีอันนี้สบายขึ้นไหมใช้กระทะนี้
โอ้โหสบายมากเลย
ถ้าเทียบกับอันเก่า
อันนั้นก็สบายครับ
สบาย
จะเป็นลม
<laughs> จะเป็นลมนะ ย้อนกลับไปดูได้นะคลิปนั้นเป็นไวรัลมาก
ได้
นะครับ
ครับผม
นี่นะให้ดูทุกคนแบบ ปรับใหม่นะครับ ชุดนี้นะชุดเนี้ย หลัก ลุงยอดชู2 นิ้ว200
กระทะนี้
<laughs> นะ
ที่ผมได้กระทะนี้ไม่ใช่ผมเอง ได้จากลูกค้าของผมที่มาอุดหนุนขาหมูลุงยอดผมถึงได้มีทุกวันนี้ได้กระทะใบนี้ก็เพราะลูกค้าครับไม่ใช่เพราะตัวผมเองเพราะลูกค้ามาอุดหนุนผม
นะครับ นี่ถ้าไม่มีลูกค้าเราก็
ไม่ได้ครับกระทะไม่ได้ครับครับ
ไม่ได้มาถึงวันนี้นะครับ
กระทะสู้ตายครับ
กระทะสู้ตาย
ไม่ต้องถามราคา
<laughs> หลังไม่ได้นะ
หลังไม่ได้ครับ
รับรองมีราคาพิเศษแน่นอน
แล้วก็กรอบกริบๆครับไม่ต้องใช้พัดลมเป่า
อ๋อเปลี่ยนใหม่แล้วไม่เอาพัดลมเป่าแล้ว
ไม่เอาเลยครับ
ทอดเสร็จซิปปุ๊บเสด็จกรอบได้เลย
กรอบได้เลยไม่ต้องใช้พัดลม
นี่ ก็คือยกขึ้นมาพักแบบนี้ไว้ก่อน
ใช่ครับ
นะครับ
ยอด
อ๋อแล้วเดี๋ยวมันก็เสด็จน้ำมันปุ๊บแล้วมันก็จะกรอบ ด้วยตัวเอง
กรอบเลย ครับผม
นะครับ
เห็นกระทะใหญ่ๆแบบนี้คือทอดได้ครั้งละกี่ขาครับลุง
ถ้าทอดจริงก็ได้ประมาณ70 หรือ 80 ขาแต่ว่า
7 ถึง 80ขา
มันจะแน่นเกินไปแล้วเอาแบบสวยๆน่ารักน่ารักก็50 กว่าขา
ประมาณ50ขา
ก็
อืม
สวยๆเลยนะ
กำลังดีๆ กำลังพอดีพอดีครั้งละ50 ขาถ้าทอดกระไทยหน้ามืดเลยนะครับ
<laughs>
พอจะได้50หน้ามืดเลย
ถ้าเป็นกระทะแบบเดิมเนาะ
ได้
กระทะแบบนี้คือแบบช่วยลุงยอดมาได้เยอะเลยนะสะดวกสบายมากขึ้น
แต่ผมไม่ดูถูกกระทะนะครับผมได้ดีเพราะกระทะนะครับเพราะฉะนั้นจะลืมกระทะไม่ได้ทุกวันก็ยังไม่ลืม
ยังไม่ลืมนะ
ยังไม่ลืม
ยังไม่ลืมครับ
นะครับ
คนที่ไหนที่ทำบุญคุณผมก็ไม่ลืม
นี่
ยอด
แล้วกระทะที่บ้านลุงยอดยังทำอยู่ไหม
กระทะไม่ได้ทำนะลูก
ไม่ได้ทำแล้ว
แขวนจะแปะทองอยู่แล้ว
ถ้ามีคนสนใจอยากเอาไปเป็นที่ระลึกไปซื้อขายไหมครับ
ไม่ขายครับ
ไม่ขาย
ไม่ขายครับเก็บไว้เป็นที่ระลึก
เก็บไว้เป็นที่ระลึกนะ
ใช่ครับ
ผมอยากได้ผมให้ลุงยอดล้านหนึ่ง
ไม่ขาย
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 ไม่เก็บไว้ครับ
เก็บไว้นะ
เอาลุงยอดคิดอีกทีผมให้ล้านหนึ่ง
ไม่เอา
ล้านห้า
ไม่เอาอะไรก็ไม่ขายครับ
นี่
เป็นสิ่งที่เพื่อนเราทำหากินมา
ที่กินทุกวันนี้
นะครับ
ทุกวันนี้นะ
คือถ้าไม่มีเขา3ใบนั้น ก็ไม่มีลุงยอดวันนี้
ใช่ครับ
นะครับ
ครับ
นี่
อุปกรณ์ทำหากินต้องเก็บไว้นะ
ใช่ครับ
เป็นที่ระลึกเนาะ
ใช่ครับ
อันใหม่อันเก่าก็ดีอันใหม่เราก็ต้องใช้ต่อไป
ใช่ใช่
ตามยุคตามวิวัฒนาการตามลูกค้านะครับที่เยอะขึ้นเนาะ
ผม ใช่ครับโอเคโอเค
นี่นะครับ
เพราะฉะนั้นอย่าลืมของเก่าครับ
ของเก่าดีเสมอ
แล้วเมียลุงยอดแล้วเมียครับ ของเก่านะ
อย่าถามถึง
อย่าถามถึง
อ่ะเดี๋ยว
ที่เขียนอยู่ไหนเนาะ เครื่องทอดตาฮีโร่ ไว้ใจได้ครับผม มีปัญหาอะไร มาปรึกษาได้นะครับ เจ้าของใจดีครับเจ้าของเครื่องทอดใจดีมากๆชื่อน้องบูมน้องบูม ยังหนุ่มไฟแรงนะเนี่ยเจ้าของยังหนุ่มป้อหล่อเปรี้ยวเลยน่ารู้จักเนาะ ครับบึ้มๆใหญ่ๆกรอบเล็บๆ อันนี้
ร้อน
มันยังไม่ร้อนจัดนี่
อันไหนละกัน
เอา
บึ้มใหญ่
ใช่บึ้ม
เขาเรียกอะไรลูกบิ๊กบึ้มบิ๊กบึ้ม
ๆราคานี้มีใครกล้าขายไหมครับไม่มีแล้วนะ
ใช่
ลุงยอดคนเดียวนะครับ
นี่ดูแบบ
170 บาท
170 บาท
ใช่อันนี้170นะจ๊ะ170ครับ170
เดี๋ยววันหลังผมจะเข้าไปบุกคฤหาสน์ลุงยอด
ครับผมเหมือนเดิมเหมือนเดิม
เหมือนเดิมนะครับ
โอ้โห หน้าดูหน้า
ผมไม่ใกล้เลย
โอเคโอเค ไอเนี้ย160 บาท
อันนี้160นะครับได้ดูนี่แบบโอ้ยเต็มจอ ชิ้นนี้
อันนี้150 บาท
ฮะมี150ด้วย
นี่ไง น่ารักน่ารักนี่150 บาท โอเคครับ อะไรครับ อย่างนี้ลูกอันนี้108เองเนี่ย อ๋อ180 บาทครับ
180 บาทนะครับทุกคนแบบใหญ่ๆเบิ่ม
นี่นะทุกคนอันนี้ ให้ดูอันนี้คือ กระทะสุดท้ายของวันนี้แล้วนะครับ โอ้สุดยอดมากๆยังยืนยัน1 ชั่วโมงหมดนะครับ นี่นะนี่ชุดสุดท้ายออกมาแล้วนะครับหมดแล้วนะ
เป็นผู้ช่วยด้วยครับ ครับผม
2 4
อันนี้เป็นกล้องที่
แล้วก็จะมีให้ลูกค้าไหมเนี่ย มีแต่ขาเล็ก
เดี๋ยวลูกค้าจะอ๋อไม่ถึงจะเอาขา200
ๆถ้าจะเอา200แต่โอเคค่ะคุณพี่ได้เป็น108นะคะ โอเค แค่นี้พอ108
นี่
180จ้ะ180จ้ะ
180นะครับ
360องศา ปิดแล้วปิดแล้วของไม่พอจ้า180ของพี่89จ้ะ8
นี่นะครับอันนี้เดี๋ยวสอบถามลุงยอดก่อน เมื่อกี้ทอดหมดไปแล้วนะต้มหมดยังครับนี้
ต้ม ที่บ้านมาอีก2 หม้อ
ที่บ้านอ๋อมีกำลังเสริมจากบ้านมาอีก2 หม้อ
ใช่แล้วก็คากิอีก
แล้วก็มีคากิด้วยนะครับ
ก็ประมาณ5 หม้อ6 หม้อมั้งมาอีก
อ๋อมาอีก <laughs> เอามาเพิ่มอีก5 หม้อ6 หม้อ
แต่ว่าหม้อก็ต้องประมาณ20 กว่าหม้อ
โอ้วันเดี๋ยวนี้วันเท่าไหร่นะ
ประมาณ21 22 หม้อ
21 22 หม้อนะครับ
หม้อเบอร์60
หม้อเบอร์60
แล้วมาต้มที่นี่อีกประมาณ100 ขา
โอ้เดี๋ยวนะไม่ถึงว่าที่บ้านก็ต้ม
ใช่
ประมาณ20 กว่าหม้อ
ใช่
แล้วก็มาที่
คากิเป็นพันอัน
ตอนนี้คากิจาก800เป็น
พันแล้ว
เป็นพันแล้ว <laughs> ใช้เวลาเท่าไหร่
ก็ตั้งแต่เช้าต้มมันเรื่อยคนต้มอยู่บ้าน
ต้มอยู่ที่บ้านใช้เวลาทำกี่ชั่วโมง
ก็ตั้งแต่เช้า
10 ชั่วโมง
ก็คงประมาณนั้น
แล้วลุงมาขายเท่าไหร่ชั่วโมงเดียว <laughs> ไม่ได้ขิงไม่ได้ขิง
ลุงจะเป็นลม
ไม่ได้ขิงนะ
ไม่ได้
มันคือเรื่องจริง
เรื่องจริง
นะครับ นะ
เรื่องจริง เพราะฉะนั้นสู้
สู้ๆ ครับ
แก่ก็ต้องสู้
นี่ไม่ยอมแพ้
ไม่ยอมแพ้ไงก็ไม่ยอมแพ้ชีวิตนี้
แล้ว กระทะอันเนี้ย จะมีโอกาสเอามาเพิ่มอีกสัก2เตาไหม
อ๋อเหอะ ราคามันแค่นี้แล้วไม่ไหวแล้ว
ไม่ไหวแล้วนะ
สองกระทะก็เล่นไป
นะ
4 ครึ่งแล้ว
4 ครึ่งแล้ว นะ
ไม่ไหว
แต่ว่าได้2กระทะนี้มาก็ช่วยได้เยอะเนาะ
โอ้เยอะเลยอันนี้ก็เป็นร้อยถ้าเป็นขาเล็กๆนะประมาณ120ขา
ครับ 120ขาก็ประหยัดเวลาทุ่นเวลา
ได้ก็แก๊สประหยัดแก๊สด้วย
ไม่ได้เหนื่อยเหมือนตอนคลิปที่แล้ว
ทีละเหนื่อยมากๆทอดที่ก็เหนื่อยแย่แล้วนี่ทอด
จะบอกว่าคุณป้าเนี่ยคนที่เมื่อวานเนี่ยเขาบอกว่าเขาทักมาใน ไลน์อ่ะบอกว่าโดนแกล้งอ่ะที่เล่าให้พ่อฟังอ่ะที่บอกโดนเด็กวัยรุ่นอ่ะ
นะไม่ถึงว่าโดนกลั่นแกล้งยังไงครับ
โดนแกล้ง
เขาหยิบเบอร์ 31ให้เรา ตั้งคนตั้งนานแล้วเนี่ยแล้วก็มีคนมายืนกับเรา
ครับ
แล้วคุณพี่วันนี้เอาอะไร
เอาขาหมู ขาหมู
อ๋อขาหนึ่ง วันนี้คุณพี่ไม่ต้องจ่ายตังค์ เดี๋ยวผมให้ฟรีๆเลย
นี่
ไม่ต้องจ่ายตังค์เดี๋ยวรอสักครู่
นะเพราะว่าเมื่อวานมาแล้วโดนกลั่นแกล้ง
อาทิตย์ที่แล้ว
อาทิตย์ที่แล้ว
มาวันเสาร์ได้16
ครับ
มาวันที่อาทิตย์ ได้31 พอเราไปดูเบอร์มันกลายเป็น19เลข1กับเลข9แต่ไอ้ผู้ชายคนนั้นมันหยิบให้เรา3กับ1
ครับ อ๋อ
ไม่น่าคนมาเยอะแยะเลยถามที่เบอร์เอ๊ะทำไมได้ก่อนเราไม่ได้
อ๋อรอบที่แล้วคุณป้าเลยไม่ได้ใช่ไหม
ก็ได้30 กว่า
ได้ 31ไง
อ๋อ
แต่ของเขาว่าได้10 กว่า
เขาบอกเขาเพิ่งมาได้19ป้าไปฉีกเบอร์ตรงไหน
ครับ
บอกก็ไม่ได้ฉีกหรอกเด็กผู้ชายมันวิ่งไปแล้วก็เอาเบอร์มาให้
อ๋อ ไม่เป็นไรเดี๋ยววันนี้ลุงยอด
แถมฟรีไม่คิดตังค์
นี่
สาธุสาธุ
นะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรบอกได้
โอเคไม่เป็นไร
เดี๋ยวอย่าไปโทษเขาเลยคือว่า
ท้องอ่ะ
ครับ
ท้อ
ไม่ต้องท้อ
นะ
อายุเท่าไหร่อายุเท่าไหร่เนี่ย
67
67โอ้ยอ่อนผมปีนึงอ่ะ
<laughs>
68
แต่เราหลายโรค
เข้าเก้า
ครับ
ปีละไป7 ปีละพฤษภา
อ๋อ ไก่
อยากกินนะมาทุกวัน
อยากจะกินบ่อยอยากกินบ่อย กินปลากินปลา
นี่นะครับตอนนี้ สำหรับของที่ร้านนะครับตอนนี้หมดเกลี้ยงแล้วแต่ว่าต้องรอจากที่บ้านมานะครับอีกประมาณ 5-6 หม้อ 7 หม้อประมาณนี้นะครับ
ยอดครับผม
ตรงนี้มีครับ
ขายที่ตลาดสี่แยก สายสองทุกวันครับตั้งแต่เที่ยงครับถึง1 ทุ่มแต่ส่วนมากจะไม่ถึง1 ทุ่มเพราะเราหมดแล้วนะครับผมเพราะฉะนั้นก็ ฝากทุก เขาเรียกอะไรลูกค้าทุกท่านนะครับ มาอุดหนุนขาหมูลุงยอดได้ครับที่ผมมี
นี่อันนี้คิวนี้เท่าไหร่
อันนี้คิวที่ 90ประมาณ96ครับ
96นะครับ
ประมาณนั้น
เขาลูกค้าจัดกี่ชุดอันนี้
อันนี้3ชุด
อันนี้เบาๆ3ชุดนะครับ3ชุดก็9ขา
ใช่ครับ
มีนะที่ถาม
นี่นะครับอันนี้บอกเลยขายดีทุกอย่างนะ ต้มตรงนู้นจะหมดแล้วนะครับแล้วก็อันนี้คือชุดสุดท้ายนะครับ
เอาไอ้แบบพะโล้ จอดยาวแล้ว
พี่ครับรบกวนนะครับอย่าจอดด้านหน้านะครับอย่าจอดข้างถนนนะพี่เดี๋ยวโดนตำรวจล็อกล้อผมไม่รู้นะ
เดี๋ยวไปเคลียร์ถนนหน่อย จอดด้านในตลาดเลย
นี่สำหรับท่านที่มานะที่ตลาดทศกัณฐ์นะครับด้านหลังมีลานจอดรถให้นะครับถ้าจอดด้านหน้านี่คืออาจจะ โดนตำรวจ เล่นได้นะครับอาจจะโดนล็อกล้อได้นะ
ช่วยลุงยอดมาต้ม นะเพราะฉะนั้นก็
170 พี่เอา4บวก2 4 920 บาทจ้า95ขา100 3ขา120จ้า
3ขา120
3ขา120กี่ชุดจ้า3ชุดโอเคจ้าพี่ ขาทอด106 107จ้า
107ก็ได้4ชุด
4ขาได้จ้า3กับ4นะ
ไอ้พะโล้ยังไม่มาเลยเนาะ
ใช่ค่ะ
ไม่มาก็ทำอะไรไม่ได้
ต้มกันทั้งวันเลยพี่ มันต้องใช้เวลาพี่เวลามันขาใหญ่มากมันก็จะแบบเสียเวลา
จ้ะไม่เป็นไร
อันนี้ ใช่
อันนี้เท่าไหร่นะ
120ค่ะ
120นะครับ3ขา120นะ
ใช่มันจะมีคนกันอยู่ เนี่ยค่ะ นี่ค่ะ
นี่ให้ดูโอ้โห
120อันนี้ลูกค้ารอพะโล้ใช่ไหมคะหรือรอคากิ
ยังไม่ถึงคิวด้วย
ถ้าคากิสั่งได้เลยนะคะ
นี่นะตอนนี้กำลังขนมาอยู่นะครับ เอามาเสริมอีกประมาณ7หม้อนะหม้อเบอร์60อีก7หม้อนะครับ นี่นะ
ใช่ค่ะ
อันนี้3ขา100
อันนี้3ขา100นะครับ
ค่ะมันจะมีปนกันอยู่ เพราะว่าบางทีมันเหลือน้อยๆก็จะมาปนกับ3ขา
อ๋อนะครับ
เนี่ยค่ะ3ขา120กับ3ขา100ต่างกันค่ะ
นี่อันนี้คือให้ดูไซส์นะว่าไซส์ต่างกันนะครับ
อันนี้100อันนี้120
ครับนี่เห็นนะโอ้โห นี่อันนี้เดี๋ยวนะ อันนี้คืออะไรเนี่ย
ขาหมูลุงยอดครับ
ขาหมูลุงยอด
ครับผม
ไม่ได้มาถ่ายอย่างเดียว
ไม่ได้มาถ่ายเดียวครับมาซื้อกินด้วยครับ
มาซื้อกินด้วย
ครับผม
โอ้อันนี้ช่องไหนเนี่ย
ความเชื่อ yes or no ครับ
อะไรนะ
ความเชื่อ yes or no ครับผม
นะครับทางไหนทาง Facebook
เป็นYouTube ครับผม
YouTube
ครับผม
นะครับ
ครับผม TikTok
แล้วก็ TikTok คือครบหมดเลย
ใช่ครับ
ช่องเดียวกันไหมเนี่ย
ใช่ครับ
โอ้ทีมงานนี่ช่องเดียวกัน
จริงๆแล้วเขาอยู่ข้างหน้าครับพี่พวกผมอยู่ข้างหลังมากกว่า
อ๋อ
ครับผม
วันนี้มาเป็นเด็กลุงค่ะมาเป็นเด็กลุง
มาเป็นเด็กลุงมาช่วยมัดด้วย
น้ำจิ้มเหรอ อดใจไม่ไหว
อดใจไม่ไหว
พาไปเรื่องหลอน
นะครับพาไปเรื่องอะไรนะ
เรื่องหลอน
เรื่องร้อน
ถ้าว่างอย่าลืมมาหลอนช่องหนูด้วยนะ
โอ้ยลุยเดี๋ยวลุยบ้านล้าง
ครับ
ไปด้วยไปด้วย
ไปครับไปพี่ไปไหมครับ
ไปด้วยไปด้วย
ได้ครับได้ครับ
หลังบ้านแล้ว
ได้ครับเดี๋ยวติดต่อหลังบ้านนะพี่นะผม
ได้
ช่องใหม่ด้วยนะพี่นะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ครับ นี่ก็ฝากเข้าไปกดติดตามพี่ๆเขาด้วยนะครับ
ไปแล้วค่ะ
ครับ นี่แล้วก็
เราสักครู่นะครับ
ลุงยอดมาเดี๋ยวสวัสดีลุงยอดสวัสดีนะครับ
ครับผม
นี่เดี๋ยวคลิปนี้จบแล้ว
ผมขอกลับบ้านก่อนนะครับ ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้ว
กลับแล้วหนีกลับแล้ว
อันนี้ลูกครับอันนี้หลานที่นี่ไม่มีลูกจ้างเลยครับไม่มีลูกจ้างเพราะไม่มีปัญญาจ้าง3ขา100ผมได้แค่10 บาท กำไรนิดเดียว เราภาษีก็บอกเยอะกว่านี้เลย กำไรนิดเดียวครับ